สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแยมบลูเบอรี่นะคะ บลูเบอรี่ที่เราไปเก็บมาจากป่านะคะ เราก็แช่แข็งไว้ เดี๋ยวปีนี้ก็จะได้เก็บอีก ก็เลยเอารื้อของในตู้แช่แข็งนะคะ มาทำแยมสำหรับทานกับขนมปังค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลที่เขาใช้ทำแยมโดยเฉพาะนะคะ เราไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลย เขามีส่วนผสมอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้ว ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร อันนี้เราจะทำแค่ประมาณน้ำตาลนี่มีทั้งหมด สี่ร้อย กรัมนะคะ ผลไม้ก็ประมาณ สี่ร้อย กรัมเหมือนกัน ต้องจำนวนเท่าๆกันนะคะ ปริมาณเท่าๆกัน เริ่มจากเทบลูเบอรี่ลงในหม้อนะคะอาจจะมีใบบ้างแต่ไม่เป็นไรกินได้ แล้วก็เราจะคลุก เราไม่ใส่น้ำนะคะ ดูเหมือนหม้อจะเล็ก แต่คิดว่าน่าจะพอดี อย่างเงี้ยค่ะ คลุกให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ก็จะเสร็จสิ้นแล้วเราใช้ไฟกลางๆนะคะ เราจับเวลานะคะ ตามสูตรเป๊ะเลย สี่นาที สีสันน่าทานมากเลย ไฟแรงนะคะ ไม่ใส่น้ำนะคะ ก็เริ่มละลายเข้ากันแล้วค่ะ วิธีทำง่ายๆค่ะ ผลไม้ที่เราเก็บมาค่ะ ไม่ต้องซื้อ แค่เราไปซื้อน้ำตาลสำหรับทำแยม แล้วก็คนค่ะ ตอนนี้คนได้แล้ว ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งให้เขาเย็นตัวแล้วค่อยมากรอกใส่ขวดโหลนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาเย็นตัวอีกทีนะคะ รสชาติอร่อยมากเลย หวานอมเปรี้ยวนิดๆ นี่เราเอามา เนื่องจากว่าเราทำเสร็จแล้ว มันไม่ใช่แปะแซเหมือนบ้านเราอะนะคะ เป็นสูตรง่ายๆสั้นๆ เราก็เลยนำมาแช่น้ำเย็น แบบนี้ค่ะ ก็ประมาณตอนนี้ก็น่าจะ สามสิบห้า นาทีแล้วค่ะ ก็ได้ความเข้มข้นแบบนี้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปกรอกใส่โหลไว้นะคะ มันก็จะเพิ่มความเหนียวขึ้นมาอีก เราไปดูตอนบรรจุภาชนะกันเลยนะคะ แยมแบบนี้เราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ เราสามารถเก็บไว้ทานกับขนมปัง ได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ แต่ว่าขวดและภาชนะที่บรรจุต้องลวกน้ำร้อนให้สะอาดนะคะ แยมบลูเบอรี่ของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามคอมเมนต์ ไลค์ แชร์นะคะ แล้วพบกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ